ตำนานพญานกยูงทองโพธิสัตว์ วงเล็บเปิดที่มา พุทธชาติกอตำนานพระปริตวงเล็บปิดพระคาถามนต์ปริตนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาเป็นคาถาที่ปรากฏในตำนานมนต์ปริต วงเล็บเปิดอุเทตยันจักขุมาวงเล็บปิด ซึ่งเป็นนิทานชาดกที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นพญานกยูงทองพระคาถามนต์ปริตกล่าวไว้ว่า อุเทตยันจักขุมา เอกราชา หริสวโนปฐวิปภายโยคำสรรพนามนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมัง โส ปริตัง กตวา โมโร จรติ เอสนาคำแปล เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น พญานกยูงทองกล่าวสรรเสริญแสงทองของสุริยะเทพ พร้อมอธิษฐานขอให้พระธรรมและพระอริยะเจ้าทั้งหลายปกป้องคุ้มครอง และสวดมนต์นี้เป็นปริตป้องกันภัย จากนั้นจึงออกแสวงหาอาหารยามอาทิตย์ลับฟ้า พญานกยูงทองก็สวดมนต์อีกครั้ง เพื่อป้องกันอันตรายในยามค่ำคืน ก่อนจะพักผ่อนด้วยความสงบ ตำนานพญานกยูงทองครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ ณ เชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุผู้ตกอยู่ในอำนาจกิเลส จึงตรัสเล่าธรรมเทศนาเรื่องมนต์ปริตในอดีตกาล พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นพญานกยูงทอง มีขนสีทองสุกปลั่ง รูปโฉมงดงามเหนือกว่านกทั้งหลาย ครั้นเติบใหญ่ ได้เป็นจ่าฝูงนกยูงทั้งปวงวันหนึ่ง พญานกยูงทองเห็นเงาตนในน้ำ จึงคิดว่าความงามของตนจะเป็นเหตุให้เกิดภัย จึงตัดสินใจบินลัดฟ้าไปอยู่ในป่าหิมพานต์ หาถ้ำบนยอดเขาที่สงบปลอดภัยจากนั้น ทุกเช้าเย็นพญายูงทองจะสวดพระปริตต่อหน้าดวงอาทิตย์ เพื่อคุ้มครองตนจากภัยพานใดๆตลอดเจ็ดร้อยปีไม่มีใครจับได้ จุดเปลี่ยนของตำนานนาง พรานคนหนึ่งหลงป่าแล้วพบพญายูงทอง เมื่อใกล้ตายจึงเล่าให้ลูกฟัง ต่อมาพระเทวีแห่งกรุงพาราณสีทรงนิมิตเห็นพญายูงทองแสดงธรรม จึงออกอุบายแสร้งประชวร เพื่อขอพบพยานกยูงทองพระราชาจึงเกณฑ์พรานไปจับนกยูงทอง แต่ไม่สำเร็จ จนพรานรุ่นแล้วรุ่นเล่า สิ้นพระชนม์และเสียชีวิตในป่ารวมหลายร้อยปีจบจนถึงรัชกาลที่เจ็ดพรานผู้ชาญฉลาดคนหนึ่งสังเกตกิจวัตรพญายูงทอง จึงวางแผนใช้นกยูงตัวเมียที่ฝึกให้ร้องและรำเป็นเครื่องล่อพญานกยูงทองผู้ระงับกิเลสมานาน ครั้นได้ยินเสียงนกตัวเมีย ก็ถูกไฟราคะครอบงำ ลืมสวดมนต์ปริต และเหยียบบ่วงพรานบ่วงกามและบ่วงบาศร้อยรัดพญานกผู้ไม่เคยถูกจับมาตลอดเจ็ดร้อยปีพรานเมื่อเห็นดังนั้น รู้สึกผิดจึงจะปล่อยนก เขาเล็งลูกธนูจะตัดบ่วง แต่พญานกยูงร้องขอชีวิต พรานจึงกล่าวว่าเขาไม่ได้จะฆ่า แค่จะปล่อยนกกลับคืนพญายูงทองจึงกล่าวธรรม สอนเรื่องผลของการฆ่า การมีมิจฉาทิฏฐิ และการคบมิตรดีเมื่อจบธรรม พรานผู้นั้นก็บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เหาะสู่ยอดเขานันทมูลคีรี พญายูงทองก็หลุดพ้นจากบ่วงทั้งสอง โดยอำนาจธรรม มนต์ปริตจึงเป็นมนต์ที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งสติ และธรรมะอันคุ้มครองจากภัยใยนาง